สวัสดีครับ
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 ขับรถดีๆวันนี้นะครับอยู่กันครบเลยพี่หลามน้องสินพี่เอ
ครับ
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 นะฮะวันนี้เราอยู่กับ ISUZU MU-X
อ่า
สองจุดสอง Max Force
แบ็คฟอร์ด
ขับรถดีๆ feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งดู sight ถึงจุดหมาย
โอ้โห
และเกรดด้วยแล้วนี่เป็น อาร์ เอส
อ่า
ตัวนี้อ่านี่เป็น อาร์ เอส เลยเฮีย
ใช่ครับ
อาร์ เอส
ฮอมาเองเลย
ถูกครับ
อ่า
ไม่มีแกมมี่
อ่าไม่มีครับแกมมี่ไม่มาในงานนี้ เล่นก่อนอีกแล้วจะรีบไปไหน
<laughs> ตัวแย่งไง
<laughs>
อยู่
ไม่ทันเล่น
อยู่อยู่สามคนเนี่ยนะฮะคิดอะไรได้ต้องรีบทำครับ
<laughs> อ่า อ่า
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนแย่งพูด
ไหนๆอยู่สามคนแล้วเนี่ย บอกชื่อช่วงก่อน
ครับ
ทำไมฮะ
ชื่อช่วงอะไรฮะช่วงนี้
ช่วงขับรถดีๆครับ
อ๋
อ๋
ขับรถดีๆ
อ
ออ่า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 
รีวิวรถใหม่ไง
อ๋อ
อ่าอ่า
อันนี้ไม่ใช่หา
โอเค
อ่า
รถดีๆนะ
ครับ
ฮะไม่เป็นหารุ่ยดีเวอร์ชั่น
อ่า
อ่า X กับขับรถ
หารถดีๆมาเล่าเหรอ
อย่า
ดีป่ะ
อย่าอย่าไปมีหลายเวอร์ชันดิเดี๋ยวคนงง
เอาเหรอ
วันนี้รีวิวรถใหม่ก็เลยต้องมีพี่เอด้วย
<laughs> ครับ
ครับ
แต่ว่าน้องสินเนี่ยเป็นคนไปหารถมา
ผม อ่า
ซึ่งอันนี้เราต้องขอบคุณทาง
ครับ
ขอบคุณครับ
ISUZU Mahanakorn
ISUZU Mahanakorn ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ผม
ก็เอื้อเฟื้อให้รถเรามาทดสอบนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราอยากได้ทั้งตัวกระบะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปหามาอีกทีหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อ่า
แต่วันนี้เราได้ MaxForce สองจุดสอง
ใจเย็นใจเย็น
ครับ
ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ
ครับ
ใช
Isuzu
่
มาใน MU-X ก่อน
ใช่
เอามาลองเลยนะฮะตัวนี้คือ
อ่า
The Next Peak
ก็เป็น MU-X The Next Peak เหมือนตัวที่เราที่เอามาเพียงแต่ว่าเป็น
ครับ ครับ
Next Peak ที่เป็นหัวใจใหม่เป็น สองจุดสอง
อ่า เพราะปกติ The Next Peak มันมี หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์
ใช
ใช่ครับ
่
ตัวนี้จะกลายเป็น The Next Peak Max Force ที่มี
อ่า
สองจุดสองกับ
สองจุดสอง
สามจุดศูนย์ ให้เลือก
ใช
ใช่ครับ
อ่านะฮะ
่
ไฮไลท์จริงๆกับรถคันนี้
อ่า
ไม่ต้องพูดอะไรมากมีสองเรื่องครับเครื่องยนต์กับเกียร์
ครับ ครับผม
เรื่องหลักๆ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ ซีรีส์ที่เราเรียกว่า
ครับ
Max Force
น้องสินเปิดฝาโปรงเลย
อ่าได้ครับ
เปิดฝาโปรงเลย
ซีรีส์ที่เรียกว่า Max Force เนี่ยฮะในเครื่องตัวใหม่นี่ก็คือเขาเรียกอะไรเป็นเครื่องที่พัฒนาใหม่ไม่ได้ไม่ได้เอา
ครับ ครับ
หนึ่งจุดเก้า มาขยายร่างนะ
ครับ ใช่ครับ
พัฒนาใหม่ตัวนี้เป็น
ครับ
สองจุดสอง ความจุมากขึ้นอีก
นี่
สามร้อย ซีซี
โอ้ ครับ
แล้วก็สำคัญคือเครื่องตัวนี้มีการปรับปรุงหลายอย่าง
ครับ
จุดเด่นเด่นเด่นๆเอาเฉพาะเครื่องก่อน จุดเด่นๆ
ฮะ
สองจุดสอง นี้นอกจาก ซีซี เพิ่ม
ครับ
ครับ
แต่คุณจะได้แรงม้าแรงบิดเพิ่ม
อ่า
แรงม้าแรงบิดเพิ่ม
แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า
อ่า
แรงบิด สี่ร้อย นิวตัน แต่สำคัญคือ
โอ้
สี่ร้อย นิวตันที่มารอบต่ำกว่าเดิม
อ่
อุ้ย
หนึ่งจุดเก้า
า
มาที่รอบ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ
พันแปด
ครับ
อันนี้ลดมา สองร้อย เหลือ หนึ่งพันหกร้อย รอบ
เอ
อุ้ย
และไฮไลท์เด็ดก็คือ
อ
ฮะ
เอาง่ายๆว่ากลมๆ สองร้อย นิวตันเมตรอ่ะ
ครับ
ที่พันรอบมีแล้ว
ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้คือสิ่งที่ทาง
โอ้โห
Isuzu เขาโฆษณาไว้
ครับ
ก็คือเขาบอกว่า torque เนี่ยนะแรงบิดดีกว่าเดิมถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่า
คำว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือถ้าสมมติกำลัง สี่ร้อย นิวตันเมตรเนี่ยมา
ครับพี่
อ่า
ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยรอบ
พันหกร้อยรอบเร็วขึ้นกว่าเดิมสองร้อยรอบแล้ว
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นดูที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ หนึ่งพัน กว่ารอบ
ใช่ครับ
อ่า
torque มาแล้วสองร้อย
ออกมาแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอ่ะมาแล้วฮะ
โอ้โห
และสำคัญคือเครื่องนี้เมื่อกี้บอกซีซีเยอะขึ้นสามร้อยซีซี
ฮะ ครับ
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 แรงม้าแรงบิดเยอะขึ้น
ครับ
ทำไม
แต่
ทำไมประหยัดน้ำมันกว่าเดิมอ่ะ
นั่นแหละครับประหยัดน้ำมันกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับ
อ่
หนึ่งจุดเก้า
เออ
นะ
า
โอ้โห
เทียบกับ หนึ่งจุดเก้า
นี่มันคือสิ่งที่ Isuzu ตั้งชื่อไว้ว่า
จริงๆจะบอกว่าเรื่องเรื่องของความประหยัดนะพี่
ขุมพลัง MaxForce อ่า เป็นไงฮะ
ต้องบอกคุณผู้ชมเรื่องความประหยัดมันไม่ได้พูดแค่เครื่อง
ครับ ครับ
ยังมีหัวใจหนึ่งที่เพิ่มมาอันนี้เป็นเครื่องตัวแรกที่มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแปด speed
โอ
โอ
ด้ว้ยความที่เป็น้เกียร์แปด speed นะพี่ความประหยัดมันเพิ่มขึ้น
ฮะ ครับ
เพราะว่าเกียร์แปด speed เนี่ยมี overdrive ตั้งแต่เกียร์เจ็ด
อ่า
อ่
เจ็ด แปดเป็น overdrive
ครับ
ฉะนั้นจังหวะ
า
overdrive มันเยอะขึ้นกว่าเกียร์ออโต้ทั่วไป
อ่า แล้วช่วงแรกหกเกียร์แรกก็ซอยอัตราทดถี่กว่าเดิม
ก็ซอยคิดถี่กว่าเดิมต่อ
อ่า
อืม
เนื่องกำลังได้ดีกว่าเดิม
โอ
พอเว้ลาพอถึงเกียร์ที่เจ็ดที่แปดก็ประหยัด overdrive
ฮะ ใช่นะเห็นบอกว่าระบบฉีดน้ำมันของเขาก็
อ่า
ครับ
ปรับปรุงใหม่เห็นบอกเป็นระบบ
ครับ
High Swirl อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
ซึ่งไอ้ High Swirl นี่แหละ
ครับ
ทำให้เครื่องที่ถึงแม้จะมี
ครับ
ซี ซี เพิ่ม
อ่าฮะ
แต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม
อ่าฮะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ อันนี้ถูกใจผู้ใช้รถ
ใช่ครับ
ตั้งแต่รถ เอส ยู วี ยันรถกระบะเลย
รถกระบะเลย
ครับ
ชอบแน่นอน
และเครื่องตัวนี้จริงๆจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลามอ่ะ
ครับ มาดูใกล้ๆ มาดูเครื่องใกล้
กับพี่สินอ่ะ ลองไปขับแล้วเดี๋ยวพี่จะได้รู้ว่า
ๆฮะ
เครื่องนี้มันตอบสนองดีกว่า
อ่
ดีกว่าถ้าเทียบกับ
นี่
หนึ่งจุดเก้า
น
า
ครับ ตอบสนองดีกว่าแล้วโดยเฉพาะจริงๆจะบอกวันนี้ยังไม่ได้ลองก็ผมเล่าเผื่อนิดนึงเพราะว่าจริงๆผมได้ลองมาแล้วตอนที่ไปลองที่สนามบุรีรัมย์
ะ ครับ ครับ ครับ
อ่
ฮะ
อันนี้ไปขับบุรีรัมย์แล้ว
า
ครับ
อัตราเร่งอ่ะช่วงต้นกลางปลายอ่ะทำได้ดีขึ้น หนึ่งจุดเก้า
อ่า
และสำคัญคือถ้าโดยเฉพาะตัวกระบะกระบะน้ำหนักจะเบากว่า
ครับผม
กระบะจะรู้สึกแรงดึงนี่มากกว่า
อ๋อ จะรู้สึกเลย
ผมวิ่งในสนามบุรีรัมย์ครับระหว่างช่วงโค้งสองไปสามเนี่ย
ครับ
คือมันไต่ขึ้นไวชัด
นี่นะฮะเนี่ยอย่างตัวเครื่องเนี่ยนะฮะ
อ่า
ก็ยังเป็น ดี ดี ไอ อยู่เป็น
ครับ
อ่า
Diesel Direct Injection อยู่
ใช่ครับ
นะฮะ แต่เขาบอกว่า High Swirl พอมีคำว่า Swirl อ่ะ ผมไม่นึกถึง Swirl Chamber
อืม
Swirl Chamber มันคือห้องช่วยเผาไหม้อ่ะ
อ่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อยู่อีกห้องหนึ่ง
า
ผมก็เอ๊ะ
ใช่ครับ
แล้วมันจะ Direct ยังไงเนี่ยเมื่อเป็น Swirl หรือว่า Swirl เนี่ย มันเป็นห้องที่เปิดอยู่ข้างๆห้องเผาไหม้เลย แล้วเอาหัวฉีดเข้าไปอยู่ในห้องนั้น
อืม แต่ไดเรกมันฉีดตรงนี่
แต่มันมันก็กึ่งๆตรงไง
โดยทำ
คือจะมีแค่แค่เบี่ยงรูมันนิดเดียวนะ
อ่า ต้องไปดูต้องดูต้องไปดูต้องดูครับ
อาจจะเป็นรูข้างๆอย่างนั้นคือเรายังไม่เห็น
ใช่ครับ
ภาพฝาสูบข้างใน
อ่ะแล้วเนี่ย
ของ Isuzu นะ
ในเครื่องเนี่ยก็จะบอกว่ามีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไป
อ่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
เทอร์โบ
เทอร์โบเนี่ยครับพี่เทอร์โบตัวนี้ไม่มี
อ่า
wastegate
ไม่เป็นเทอร์โบแปรผัน
อ้าว
อ่า
เป็น วี จี เอส Turbo
ใช่ครับ
อ่า
ก็คือโข่งหลังมันปรับขนาดได้
ใช่ครับ
หู
รอบเครื่องมันถึงมาตั้งแต่พันหกไง
อ่าเต็มวัยเต็มวัย
อ่าฮะ
boost มันสามารถก่อตัวเองได้ตั้งแต่พันหก
ใช่ครับ
นะเพราะว่าโข่งหลังมันปรับขนาดได้
อืม
ใช่ครับ
นะพอเป็น วี จี เอส Turbo นี้ปุ๊บไม่รอรอบแล้ว
อ่า
แล้วรอบปลายก็ไม่อั้นเพราะอะไรมันขยายได้
ขยายได้
ครับ
พอยิ่งรอบสูงมันยิ่งขยายบานตัวเองออกไป
เป็นเทอร์โบโข่งใหญ่และเล็กในตัวเดียวกัน
ใช่
อ่า
แล้วแล้วผมชอบนะ
ฮะ
ถ้อยดีสีสวยดีถ้อยดียางสีส้มส้มแดง
ทำไมฮะ เฮ้ยเออข้างล่างเนี้ย
โอ้
มันเป็นท่อท่อยางไอดีที่ดูเหมือนของแต่งจากโรงงาน
เออ
มันเป็นท่อยางแข็ง
ท่อผ้า
เพราะว่ามันต้องทนแรงดันสูงที่เพราะ
อ๋
เหมือนผสมผ้าใบอ่ะ
ฝั่งเนี้ย เพราะฝั่งเนี้ยเป็น
อ
high pressure
เออ
อ่าอ่า
เพราะนี่คือออกจากเทอร์โบเข้าอินเตอร์
ครับ
อ่า
อ่าฮะ ก็ต้องบอกว่า เป็นของโรงงานที่ทำให้ดูดูสวยอะเหมือนของแต่ง
น่าสนใจนะ น่าสนใจนะตัวนี้นะผมว่าเครื่อง
อ่าฮะ
สองจุดสอง MaxForce เนี่ยจะเป็นเครื่องที่ถูกใจผู้ใช้รถ Isuzu
ก็จริงๆวัตถุประสงค์หลักๆเท่าที่ผมได้ยินมาคือยูสุก็พยายามจะตอบโจทย์ที่ว่า
ฮะ ครับ
คนใช้อ่ะ
ครับ
ตอนนี้มันจะบอกคนใช้เขามีความต้องการที่หลากหลาย คือหนึ่งแน่ๆแหละอยากได้กำลังมากขึ้น
อ่า อ่า
แต่ก็ต้องติดมาด้วยเรื่องความประหยัด
อ่า
ทุกคนน่ะคิดแบบเดียวกันหมดอยากได้รถแรงๆแล้วต้องประหยัดน้ำมันด้วย
แต่ประหยัดน้ำมัน
เนี่ยฮะเครื่องนี้ก็เลย
ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเอาอ่ะเราจะเอา
เครื่องนี้ก็เลยพยายามตอบโจทย์สองอย่าง
รถไฟฟ้าครับแรงด้วยไม่กินน้ำมันอ๋อไม่ใช่อ๋อขอโทษขอโทษ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอันนี้รถบรรทุก
อ๋อโอ
รถบรรทุก
เราก็เลยพยายามตอบโจทย์สองอย่างนะฮะเลยทำให้
เคโอเค
อ่า
เครื่องนี้ ถูกทิศทางในการพัฒนา
อ่า
มาในทางนี้
ใช่เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้จะได้รับความนิยมมากๆจากนี้ไป
ครับ ครับ
อ่า
แล้วพอประหยัดน้ำมันนี้นะผมนึกถึงโครงการอย่าง Isuzu ประหยัดน้ำมัน
เดี๋ยวครับ
อ่า
จะกลับมาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวผมว่าอาจจะมี comeback ออกมาเพราะมันประหยัดไงรุ่นนี้เดี๋ยวต้องกลับมาแน่นอน
จะกลับมาอีกแล้วฮะ เอาจริงเหรอ
โอ้โหนี่นี่พูดล่วงหน้าไปก่อนเลย
แม่สายเบตง <laughs>
จริงๆจริงๆเครื่องตัวนี้ถ้าอยู่ในกระบะเขาจะมีระบบเกียร์ให้เลือกอีกอันหนึ่งมีเกียร์ธรรมดาด้วยเกียร์ธรรม้ดาจะเป็นหก
ฮะ อ่าโอ
speed
โอ
อ่า
เป็นเกียร์ชุดใหม่เหมือนกั้นแต่เป็นหก speed
อุ้ย ธรรมดาหก speed นี้ก็ถูกใจ
เพราะเมื่อกี้ที่ผมพูดเรื่องนี้
พ่อบ้านสายซิ่งเลยนะ
อ่า
ที่พูดเรื่องนี้เพราะพอดีพี่หลามพูดเรื่องประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันทุกคนแล้วต้องมองเป้าว่าต้องเป็นเกียร์ธรรมดา
อ่า
ใช
ก็เลย่เล่าสู่ฟังกับคุณผู้ชมฟังก่อนว่าเขามีรุ่นเกียร์ธรรมดาหก
อื ม
speed ในตัวกระบะ
ใช่แต่ไม่ต้องห่วงตัวเกียร์ออโต้แปด speed ก็ประหยัดน้ำมันได้
ครับ
ใช่
เพราะว่ามันมีตั้งแปด speed อ่ะ
อ่ะ
จะวิ่งช้าวิ่งเร็วมัน overdrive ได้อยู่แล้ว
แล้วจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หลามพาไปลองเดี๋ยวผมไม่ได้ไปผมจะแวบหนีเดี๋ยวพี่หลามพาไปลองน้อง
ฮะ ครับ
<laughs>
สินเนี่ยให้ลองกันดูคุยกันดูว่าจริงอย่างผมพูดไหมจังหวะในการเปลี่ยนเกียร์
ครับ อ่า
ที่จะรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
คือจังหวะออกตัวไปเนี่ยพี่เติมเกียร์ลูกเดิมพี่รู้สึกมันมีจังหวะอืดอืด
อ่า อ่า
เยอะให้เรารู้สึกได้ชัด
ครับ
อันนี้มันจะไปดินเนียน
อ่า
อ่า
แม้ทั้งที่เร่งอยู่อะคนคันเร่งเนี่ยมันจะเดินไต่ดินเนียนขึ้นไป
โอ้ทั้ง
อ่
ต่อเนื่อง
ทั้งที่ยังเป็น
า
ดีกว่า
torque converter อยู่นะ
ใช่ครับแต่ความต่อเนื่องด้วยความด้วยความชิดของจังหวะเกียร์
โอ้ เปลี่ยนเกียร์เนียนยังกับซี วี ที
เออ
ด้วยความชิดของจังหวะเกียร์
โอเค
อ่าลองดู
ภายนอกเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมอย่างเพราะ
ต้องรีวิวไหม
ภายนอกเราบอกว่ามาในเกรด อาร์ เอส
ฮะ
อาร์ เอส
ซึ่ง
ครับ
จะได้ของแต่งเยอะขึ้น
อ่า
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นกระจัง
ปล่อยเลยฮะ
ปล่อยฮะ
หน้า อ่ะทิ้งครับกระจังหน้ามันจะสปอร์ตกว่าเวอร์ชันรุ่นปกติเพราะว่ายูโรรุ่นใหม่อะ
ใช่ใช่
อ่า
มันมีกระจังหน้าสองแบบ
ใช่
เกรด อาร์ เอส กระจังหน้าจะไม่เหมือนกับเกรดธรรมดา
ครับ
อ่า
ครับผม
ซึ่งเกรดเนี้ยมันจะดู look เนี่ยเฉี่ยวขึ้นดูคมขึ้นแล้วก็มีสัญลักษณ์
ใช่
อาร์ เอส มา
นี่
ไฟหน้าจะเป็นโคมโคมอะไรแบบโคมดำหรือ black lens
อ่าโคมดำอ่า
โคมดำโคมดำ
มันก็จะให้ความดุความเข้มแต่ผมชอบอย่างที่รายละเอียดเขาดีถ้าพี่
ลมดำ อะไรฮะ ฮะ
อ่า
มองเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันดูดุอยู่แล้วไฟหน้ากระจังหน้าสวยแล้ว
ฮะ
พี่ลองดูรายละเอียดด้านข้างอ่ะช่องลมนะใช้งาน
ฮะ
อ่า
ได้ด้วยนะ
ช่องลมนี่
ได้ใช้ได้
ช่องลมเนี่ย
เป่าเข้าไปเป่านะเป่า
เข้าเป่าในซุ้ม
เป่า
ในซุ้ม
ล้อนะ
จริงนะ
ล้ออ่
ระบายไป
เป่าจริงเลย
า
คือไม่ได้เป็นช่องตัดคือรายละเอียดในอีซูรุ่นใหม่พัฒนาผมบอกว่ารุ่นนี้พัฒนาในดีไซน์ในการพัฒนาเปิดรถเก๋งเปิดรถยนต์นั่ง
ใช่ ทำดี ครับ ผมชอบลายล้อ ดูล้อดูลายล้อแม็ก
อ่า
อันนี้เฉพาะนะเฉพาะไอถึงจะได้ลายนี้
เนี่ย
อ่า
ล้อขอบยี่สิบ
แกมมี่ไม่ได้นะ
ถูกต้องครับ
ต้องไอเท่านั้นนะลายสวย
ล้อขอบยี่สิบมาพร้อมยางสองหกห้าห้าสิบ
ครับ
อาร์ ยี่สิบ
อ่า
ลายสวยเลยบวกกับสีนี้นะโอ้โหแล้วมีการคาดสติกเกอร์เข้าไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ครับ
มันมีสีเขียวอ่อนๆนะเอามาคาดตรงนี้อีกหน่อยนึงกับเน็กทีอีกหน่อยนึงโอ้โห
อ่า โอ
จริ
้
งๆแล้วก็
ใช่เลย
เข้ากันไปเลย
ตัดนี่คือสีเทาเนี่ยมาพร้อมกับการตัดริมที่เป็นสีดำ
ใช่
ซุ้มล้อตรง
อ่า
อ่า
นี้ริวห้างกระจกหลังคา
นี่ โอ้
หลังคา
roof rack สปอร์ตเป็นสีดำหมด
เรียกว่า
ไล่เขียวขึ้นคมขึ้น
ลงตัวมากๆนะฮะ
นะฮะ ข้างๆมีบันไดข้างให้ใช้งาน
อ่า
มี side skirt มาด้วย
ได้กุญแจเป็น keyless มาให้ครบ
อ่
ใช่
นะครับ
า
นี่มันเป็นบันไดผสม side skirt นะพี่
ครับ
คือมี side skirt ด้วยแล้วมีบันไดด้วย
อ่า
ถูกครับเป็นชิ้นเดียวกันครับ
เรียกว่ารวมสองอย่างมาเลย
รวมสองอย่างมา
ไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มแล้ว
มาในลุคมาในลุคสปอร์ตคือ
ใช่
คือเป็นออฟโรดสไตล์สปอร์ต
ไม่ต้องรักพี่เสียดายน้องนะฮะเพราะได้ทั้งสองอย่าง
ครับผม ภายในเป็นไงภายในภายในเหมือนกันเนาะกับตัว Next Peak เนาะเหมือนกันเนาะ
เหมือนตัวนี้ครับจริงๆไฮไลท์เด่นตัวนี้จะบอกให้ผู้ชมดูว่าใน
เหมือนฮะเหมือนก็
ฮะ
เรื่องของ finishing
ครับ
ลายด้ายเนี่ยจะเป็นสีเขียวเพราะว่าเป็นไอเนี่ยเขาตีมของเขียว
อ่า อ่า
ก็เหมือนเป็น
อ่า
ได้จะเป็นสีเขียวเนี่ย
ตัวอักษรอ่า
ตัวเบาะจะมีหมอนพิงที่ปัก อาร์ เอส ด้วย
ครับ
ครับ
ต้องดูว่าตัวที่หมอนพิงจะปัก อาร์ เอส
นี่มีไฟ ambient
อ่
ใช่ครับเพียงต
ด้วย
า ambient แดงนี่นี่ ambient แดง
รงนี้และตรงนี้ฮะดูคอนโซลด้วย
นั่น
อ่า
ที่คอนโซลด้วยมี
ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไปโอ้โหสวยนะ
มีอะไร นะฮะ ก็ ลุคสปอร์ตแล้วทำให้เห็นว่า
ฮะ
ISUZU ยุคนี้เขาปรับเทรนไปเยอะ
ฮะ look สปอร์ตแล้วนั่งสปอร์ตด้วยไหม
อ่า
ต้องสปอร์ตนะสปอร์ตด้วยกันทั้งทั้งลุกและนั่ง
อ๋อทั้งลุกทั้งนั่ง
อ่าทั้งลุกทั้งนั่งอ่า
ว่าแล้วจะต้องเล่น
<laughs>
มาดูข้างหลังครับ
ครับผม
ข้างหลังไฟท้ายใหม่
ครับ
ผมว่าชอบนะคือไฟท้ายชุดนี้มันดูเฉี่ยวดูสวยขึ้น
ครับ
ผมติดนิดเดียวทำไมไม่ลากยาว
อ่า
เกือบแล้วเกือบ
อ่า
อีกนิดนึงขอขอตัว minor change
อีกนิดเดียวคือจะถามว่าเนี่ยตรงไฟเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี มาสวยแล้วนะ
ฮะ
คือมาตรงเนี้ยเป็นแนวมาแล้วแต่ไม่ได้ใส่ไฟ
ถ้าเป็นผมเป็นอีซูซุนะผมจะโทรมาบอกเลยว่าเอครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
<laughs>
รอไมเนอร์
เดี๋ยว minor change ใส่ให้แน่นอนครับไฟท้ายยาวครับ
หรือหรือจะรอเป็นรุ่นไฟฟ้าครับปกติไฟ
<laughs>
ฮะ
ไฟท้ายยาวจะรถไฟฟ้า
หรือหรือเอหรือเอจะเอาไฟเป็นตัวหนังสือ ISUZU Max Force อะไรเงี้ยเอาไหม
อ่ะอันนั้นอันนั้นอันนั้นพี่หลามไม่ชอบครับ พี่หลามไม่ชอบ
โคตรแยงตาเลย
แต่จริงๆจะบอกว่าถ้าทำได้เดี๋ยวผมแกะชิ้นนี้เปลี่ยนได้เลย
นิดเดียวใส่ของแต่งเอาก็ได้
นะฮะ
แป๊บเดียว
แล้วบอกว่าลุกหลังก็ต้องบอกว่าให้ความสวยคือนอกจากไฟท้ายแล้วเนี่ย
ฮะ
ผมว่ารายละเอียดการออกแบบดีไซน์ตรงนี้คือให้เรียกความสปอร์ตมากขึ้นดูอย่างกันชนหลังอะจะมีเนี่ย
ครับ
diffuser เล็กๆเนี่ย
ครับ
ยังมีนะกิมมิกนะ
เป็นทรง อ่าเป็นทรงสปอร์ตขึ้น
ใช่ ใช่
เซ็นเซอร์กะระยะก็มีให้ก็เรียกว่า
ครับ
option เรื่องความปลอดภัยมีให้กล้องรอบคันมีให้
ครับ ครับ
เนี่ยปัดน้ำฝนหลังเองทำมีครบหมด
เรียบร้อย
ถือว่าครบสัญลักษณ์อาร์
ครับผม
เอส มา
น่า
ด้านท้ายไหนๆมาท้ายแล้วเปิดนิดนึง
อ่
ครับผม
ฝาท้ายไฟฟ้า
า
โอ้ยฝาท้ายไฟฟ้าด้วย
อ๋อเตะได้ไหมครับรุ่นนี้เตะได้ไหม
ออปชั่นเต็ม ใช่ครับ
อ่า
ได้โอ้ยนี่บอร์ดแถวสามนั่งสบาย
พับเก็บง่ายเก็บง่ายแค่นี้ใช้ดึงสลับเห็นไหมมีระดับปรับได้ระดับเลยนะ
นี่ ครับ
อ่าเผื่อไว้เก็บ
แล้วดึงให้สุดทิ้งไป
ครับนี่ดึงอีกทีหนึ่งแววลงมา
ของ อ่
อ่
นะ
า
า
เนี่ยมีที่เก็บของมีข้างล่าง
โอ้
มีไว้ของเล็กน้อยได้ชั้นเล็ก
อุ้ยมีอีกชั้นหนึ่งใส่รองเท้าได้
อ๋
ใช่ครับเขา
อันนี้ดี
อ
ปรับเพื่อให้มันเป็นแฟลต
แฟต
เวลาวางของมันจะเป็นแฟลตเรียบ
อ่
อ
เสมอกัน
า
ืม
ฮะ
ด้านข้างเนี่ยมีที่ต่อไฟสองโวลต์
อ๋อมี
โอ้มีทุกอย่างเลย
นะฮะมีไฟข้างมาแต่ไฟข้างยังไม่ใช่
แอล ซี
แอล อี ดี นะ
ฮะยังเป็นหลอดอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไอคนนี้ตาไวมาก
อ่าอ่าอ่า
อะไรที่เป็นหลอดไฟเนี่ยมันจะตาไวมาก
<laughs> ไม่ ไม่ชอบหลอดไส้ ไม่รู้เอดิสันไปทำให้อะไรโกรธ
นะฮะ เออเป็นเป็นจงเกียรติจงชังอะไรเอดิสันนั้น
อ่า <laughs>
เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวให้พี่หลามไปลองเขามีระบบ
ครับ ฮะ
เอ ดี เอ เอส ที่เป็นกล้องคู่ด้วย
ครับ
เออ
ด้านหน้าจะเป็นกล้องคู่สองตัวช่วยกันจับมันจะให้ความละเอียดที่ดีขึ้นมากกว่ากล้องเดียว
อ่า
เนี่ยผมชอบนะเขามีด้านด้านท้ายเนี่ยเขามีสี่จุดเลยนะ
อ่า มีฮุกมีฮุก
มีมีฮุกให้เนี่ยสี่จุดเลยนะซึ่งเราสามารถแบบล็อกหรือทำตะข่าย
ฮุกนะฮุก
เอาไว้ติดเน็ตได้อ่า
แขวนอะไรได้เออ มันช่วยแบบว่า safety เรื่องของการมัดของมัดอะไรได้
มีสี่จุดแล้วกัปตันอยู่ไหน
ฮะ
กัปตันอยู่ไหนกัปตัน
กัปตันฮุก
กัปตันฮุก ครับ
ปวดหัวเลยปวดหัวเลย
อีกาบินฉากนี้ฉากนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวทีม
ปวดหัว
production ผมทำนะอีกาบิน
กล้า
มาถึงนี้นี่คือดีไซน์ภายนอกเราให้ดูกันคร่าวๆก่อนว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับคันที่แล้ว
ฮะ ครับ ครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เป็นในเวอร์ชั่นของเครื่องยนต์ใหม่
เครื่องยนต์ใหม่
MaxForce ซึ่ง
ครับ
เดี๋ยวมาดูนะเจ้า MaxForce เครื่องยนต์ใหม่เนี่ย
ครับ
ในเรื่องของ เครื่องยนต์และระบบเกียร์คือไฮไลท์สำคัญ
ครับ
อยากให้ลองถึงความต่อเนื่องและพละกำลังที่มาเร็วขึ้น
ครับ อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราลองไปขับกันดู
ครับ
ครับ
ไม่ไปเหรอ
ไม่ไป
อ้าวอยู่ดีก็ทิ้งกัน
เขาเคยขับแล้วไงเคยขับแล้วเราก็ทิ้ง
อ๋อเคยแล้วอ๋อ
เขาเขาขับคนแรกเลย บุรีรัมย์เห็นอยู่
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
คุณผู้ชมถ้าอยากดูคลิป
เรายังไม่เคยขับ
เพิ่มเติมกว่านี้กลับไปดูคลิปในบุรีรัมย์ได้นะครับ
มายัง มายังมายังคลิปมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วคลิปอยู่
มาแล้วมา
อ๋อ
ย้อนไปดูครับเดี๋ยวใส่
แล้ว
playlist ให้ข้างล่าง
โอเคโอเคได้ได้แต่ดูคลิปผมไม่จบก่อนดูผมขับให้จบก่อนแล้วค่อยไปดูคลิปเขา
นะ
<laughs>
อ่ะไปขับกันครับ
ครับ
ขับรถดีๆ feel the beat in the seat ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งดูไซถึงจุดหมาย
เรามาลองขับ Isuzu นะฮะ MU-X The Next Peak อาร์ เอส ตัวนี้เครื่องยนต์ใหม่
สองจุดสอง
สองจุดสอง MaxForce เครื่องยนต์ สองจุดสอง เมื่อกี้ที่พี่เอบอกว่า torque นี่เริ่มทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ
ครับ
นี่ตอนนี้เราวิ่งอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ เราขยับขึ้นไปนิดนึง
อ่า
นะฮะเราเราลองกระตุ้นคันเร่งดู เฮ้ย โอ้โห เออ มาจริง หนึ่ง
อ่า <laughs> มาตามนัด <laughs> มาตามนัด
พันหกร้อย จริง หนึ่ง พันหกร้อยรอบ เออ มาจริงๆฮะ อัตราเร่งมาเร็วจริงๆ
พี่เอแกก็แม่นนะแบบว่าเป๊ะมาก
ใช่ใช่คือปกติเนี่ย พวกที่เป็นเทอร์โบแปรผัน วี จี เอส เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็เร็วอยู่แล้ว เพราะมันติด boost ช่วยมันปรับโครงหลังได้ใช่ไหมฮะแต่พอเป็น
ครับ
MaxForce เนี่ยผมว่าเหมือนกับทาง Isuzu เนี่ยเขาก็ใช้ประโยชน์จากการที่ ซี ซี เพิ่มขึ้นเล็กน้อย
อ่า
อาจจะมีระบบจุดระเบิดที่มันว่องไวแล้วก็ละเอียดขึ้น
อ่า swirl นะครับ <laughs> หา swirl
อ่า High High Swirl อะไรเนี่ย บวกกับเกียร์
อ่าเกียร์ตัวนี้เป็นแปด
เกียร์ออโต้แปด speed
speed อ่า
ใช่ ผมว่า สามสี่ อย่างเนี้ยทำให้รถมันกระฉับกระเฉงมากขึ้น
แล้วผมว่าจริงๆสามร้อยซีซีเนี่ยอาจจะมองว่าน้อยแต่มีนัยยะ เพราะว่าเครื่องพันเก้าแล้วต้องแบกน้ำหนัก
ครับ ใช่
เท่าเดิมเลยกับขยายเครื่องอีกสามร้อยซีซีแล้วแบกน้ำหนักเท่าเดิมเนี่ยผมว่า
ใช่
สองพันสองเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบกว่า
ใช่
ด้วยซีซีต่อน้ำหนักรถ
ใช่ แต่สิ่งมหัศจรรย์คือเขาทำได้ยังไงอ่ะ
อ่า ครับ
ซีซีเพิ่มแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
อ่า
อันนี้นี่คือแบบ โอ้โห สุดยอดนะ
อาจจะมาจากเกียร์มาจากชุด
อ่า
เทอร์โบแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเหตุผลเมื่อกี้ข้างต้นว่า
อ่า ฮะ
พอด้วยเครื่องแรงขึ้นแล้วแบกน้ำหนักเท่าเดิมมันเหมือนกับคนที่ตัวใหญ่แล้วแบกของชิ้นเดิมเลยครับสมมุติว่าของร้อยโลใช้คนตัวเล็กกับคนตัวใหญ่แบกอะคนตัวเล็กก็จะทำงานหนักกว่าคนตัวใหญ่
ครับ อืม ใช่ อ่า ตัวนี้อาจจะทำงานน้อยกว่า
อ่าก็จะ
ก็เลยกินพลังงานน้อย่กว่า
ใช ใช่ครับ
เป็นหลักการที่ดี ก็เลยทำให้ MaxForce สองจุดสอง ตัวนี้เนี่ยฮะ
ครับ
ผมว่าน่าจะถูกใจผู้ใช้รถ Isuzu เพราะว่าหนึ่งคือคุณได้กำลังที่ดีขึ้น สองคุณได้อัตราความประหยัด
ประหยัดน้ำมัน
ที่ดีกว่าเดิม
เขาเคลมว่าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
โอ้โห คือมันกินน้ำมันเท่าเดิมก็ถือว่าดีขึ้นแล้วนะ
ใช่ใช่เพราะว่าซีซีมันเยอะขึ้น
แต่นี่คือ เออแต่นี้ประหยัดกว่าเดิมอีกอะ โอ้โห เราได้มาทุกอย่างเลย มันเหมาะสมกับที่ผมพูดทีแรกบอก ถ้าเป็นความต้องการของคนทั่วไป เขาก็จะเอาอะ
<laughs> แรงขึ้นประหยัดขึ้น
แรงขึ้นก็จะเอา
อ่า
ประหยัดก็จะเอา เอาทุกสองอย่างอะไรเงี้ยจะทำได้เฉยเลย
ใช่
นี่ขนาดอยู่บน MU-X นะ
ครับ
ถ้าอยู่บนกระบะเนี่ย ผมว่าน่าจะคล่องตัวกว่านี้กำลังเครื่องยนต์น่าจะดี
อ่า ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าอาจจะได้เอากระบะมาทดลองกันอะไรเงี้ยนะครับ
นะฮะ ใช่ ครับ บน MU-X ก็จะมีน้ำหนักตัวเยอะหน่อย
ใช่ใช่เพราะ
นะครับ
MU-X ก็จะเป็น พี พี วี ก็จะมีส่วนของการนั่งที่เป็นสามแถวแล้วก็มีในเรื่องของตัวถังที่เป็นหลังคาแบบเต็มรูปแบบ
ใช่ ใช่ เต็มรูปแบบน้ำหนักรถก็จะเยอะขึ้น
ครับ เยอะกว่าน้ำหนักเยอะกว่า
นี่ขนาดน้ำหนักรถเยอะขึ้นนะครับคือบอกได้เลยว่าบางคนที่ดูคลิปนี้อาจจะมีคำถามว่า
ครับ ครับ
อ๋อ ถ้า MU-X เป็น MaxForce สองจุดสอง
ครับ
กำลังเครื่องยนต์จะขับไหวไหมจะขับดีไหม ตอบได้เลยว่าสบายครับ
อ่า
นะฮะ
ใช่ครับ
คุณจะรีบ คุณจะขับแบบ traditional แบบเดิมแบบนุ่มๆไปเรื่อยๆ
<laughs>
ก็ไม่มีปัญหา หรือคุณอยากจะเร่งอยากจะซิ่ง
ใช่
คุณก็ไปได้
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
นะฮะ
The Next
นี่ผมเร่งแซงให้ดู ปื๊ดนี่เห็นไหมไง
อ่า
โอ้ย
มานะแบบแรงมาแรงบิดมา
เฮ้ย จังหวะเปลี่ยนเกียร์
นุ่มไหมครับ
ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเปลี่ยนเกียร์ดีจริง
การต่อเนื่องมันดีขึ้นเนาะ
เออ หุ้ยต่อเกียร์ดีมากอ่ะ เมื่อกี้จังหวะแซงต้องมีเปลี่ยนเกียร์ทีนึงนะ
ใช่ใช่ใช่มันจะมีแบบ
เพราะว่าเราวิ่งจากช้ามากๆอ่ะ นะฮะ อุ้ย
เรียกว่าตัวเนี้ยเป็นออโต้แปด speed ที่เปลี่ยนเกียร์ได้
เออ
smooth ขึ้นอ่า
เฮ้ย โอ้โห เกียร์นี้ดีจริง อยากรู้เลยยี่ห้อเกียร์ใครทำนะ
<laughs>
เอ้ย เผลอๆเป็นเกียร์แบบพวก Z อง แซด เอฟ นะ อืม
อืม
ฮาเลยนะ เกียร์ยุคใหม่เนี่ยนะฮะ
อ่า
คือรถสมัยใหม่เนี่ย เขาเป็นเกียร์ออโต้กันแล้ว เพราะว่าเกียร์ออโต้เนี่ยมันสามารถทำให้มันทนทานต่อแรงบิดสูงๆได้แล้ว
อ่าใช่
สามารถทำให้มันมีรอบการทำงานสูงๆได้ แล้วก็มันเปลี่ยนเกียร์ได้เร็ว เร็วกว่ามือคนเปลี่ยนแล้วนะฮะทุกวันนี้เกียร์ออโต้เปลี่ยนเร็วกว่าคนเกียร์ธรรมดาแล้ว
ใช่ กลายเป็นว่าทุกวันเนี้ยเกียร์ออโต้อ่ะมันมีความฉลาด
ใช่
ว่องไวและแม่นยำ
ใช่
อ่าอย่างคนเนี่ยที่ว่าสับไวๆเนี่ยบางครั้งอ่ะเสียสมาธิก็สับว่าวก็มีอ่า
ใช่ ถูก
แต่ออโต้อ่ะไม่ว่าวมันไปมันมีคอมพิวเตอร์คิดให้เปลี่ยนปุ๊บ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 ขึ้นลงตามคำสั่งจากคันเร่งอ่า
ใช่ ใช่ แล้วเราใช้งานเนี่ย ถึงเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย แต่ถ้าเราอยากจะปรับ paddle
ซิ่ง อ่า
change เกียร์อะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็ไปได้
ใช่ครับมันก็ตบเข้าเข้าขวาหาตัวเองปุ๊บมี
ใช่ไหม
paddle ที่พวงมาลัยปึ๊กปักปึ๊กปัก
ใช่ ก็สบายเลย
ใช่
นะพร้อมซิ่งทุกเวลาหรือพร้อมเร่งเครื่องไปทำงานแบบด่วนๆนะครับ
นี่แล้วก็มุมกล้องนะครับมีให้ดู
ครับ
สามร้อยหกสิบ คาเมล่าสามร้อยหกสิบนี่มีรูปรถรูปอะไรตอนออกเปิดไฟปุ๊บ
ครับ ห้า
เรียกว่าจริงๆเป็นกระบะยุคใหม่ที่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยครบครัน
ห้า
เป็นแบบไม่แพ้รถ เอส ยู วี เลย
ใช่แล้ว
ครับ
นะฮะขับสนุกดีนะ เครื่อง สองจุดสอง MaxForce เนี่ย ถือว่าใช้ได้เลย
เมื่อกี้ย้อนไปว่า
ฮะ
อ่า MU-X
ทางด่วนครับอ๋ออยู่นู่นแล้ว
อ๋อครับ MU-X สองจุดสอง จะไหวไหม
ครับ
อันเนี้ยถ้าลองย้อนกลับไปดูเนี่ย ตอน The Next Peak แบบว่า Minor Change อ่ะ
ครับ
มันจะมีเครื่อง พันเก้าร้อย กับเครื่อง สามพัน ให้เลือก
ครับผม
แปลว่า สองจุดสอง อ่ะ ต้องไหวเพราะมันเยอะกว่า พันเก้าร้อย
ใช่ อ่ะ มีทางตรงให้นิดนึง
อ่า
มีทางตรงให้นิดนึง
มีให้ลอง
แล้ว
torque ได้เล็กน้อย
ขอลองนิดนึงศูนย์ถึงร้อยโอ้โห
ปึ๊ดเดียวเหมือนกันนะครับเมื่อกี้แตะร้อยนะ
ปึ๊บเดียวครับ
ขึ้นมาเพเพขึ้นมาปึ๊ด
แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่ขนาดขึ้นเนินด้วยนะ ขึ้นเนินทางด่วนด้วยนะ โอ้โห แป๊บเดียว รถติดพอดี
ข้อดีของรถดีเซลอะครับ torque มันเยอะ
<laughs> ฮะ torque เยอะ
ครับเพราะคันนี้
แล้วมาไว มาในรอบต้น
มาไวฉลาดขึ้นแล้วคันนี้
อืม
สี่ร้อย นิวตันเมตร
อืม
ก็จัดว่าพละกำลังเนี่ยเหลือๆ
ใช่
ขับสองก็จริงแต่ว่าถ้าไม่ได้ไปทางออฟโรดเนี่ย
ฮะ
ขึ้นเหนือล่องใต้ผมว่าสบาย
ใช่
อ่า
จริงๆ เทอร์โบ standard ของรถแบบเนี้ย น่าสนใจนะ
ครับ
เอาไปใส่ในเครื่องซิ่งพวกเรานะ
อ่า
เอาไปใส่ในรถเบนซินพันห้านะ
อ่า
กำลังดีเลยนะตัวเนี้ย
วีออสแจ๊สเออ
พันห้าร้อยซีซีเนี่ย เอาเทอร์โบแปรผันของพวกนี้บางบางคนเนี่ยซื้อไปแล้วเขาไปไปเปลี่ยนเป็นเทอร์โบใหม่ใช่ไหมบางทีเขาอยากได้กำลังเพิ่มขึ้นอ่ะ
อ่า ครับ
อูเทอร์โบ standard แบบนี้น่าซื้อต่อมากเลย
เพราะว่าตัวมันกำลังพอดีแล้วมันไม่รกห้องเครื่อง
ใช่ ใช่ แล้วเป็นเทอร์โบโรงงาน
แล้วไม่เค้นไป อ่า
เทอร์โบโรงงานเนี่ยที่มากับรถ standard เนี่ย รอบอายุการใช้งานมันเกินแสน
อ่า แล้วก็
มันได้สองแสนโลสบายๆ
แล้วก็เหนียวด้วย
เหนียวด้วยโอ้โห
อืม
ต่อท่อน้ำมันเลี้ยงดีๆ
โอ้
นะฮะโอ้โหใช้งาน
ชิลเลย
work เลย แล้วเป็นแปรผันไงคือ boost ติดเร็ว
อ่า
นะฮะโอ้ยดี
ซุป supercharge ฟีดมายังฮะ
<laughs> กำลังกำลังกำลังเดินทาง
เดินทางมาแล้ว
<laughs> รอคิวอยู่ รอคิว
แอล สิบห้า เอ
<laughs> โอ้ครับดีครับดีเดี๋ยวขากลับเราจะได้โล่งหน่อยนะฮะตอนนี้เราวิ่งขาไปเนี่ยเรามาถ่ายรีวิวกันเย็นไปนิดนึง
อ่า ใช่ใช่
นะช่วงนี้งานเยอะครับกว่าจะได้ออกจากสตูดิโอเนี่ย
<laughs>
รอไปสามสี่โมงเย็นกว่าจะเริ่มถ่ายห้าโมงเย็น ถ่ายไปห้าโมงครึ่งแสงหมด
หมดหกโมงมืด
นี่บรรยากาศก็ทึมๆหน่อยนะข้างนอกใกล้ใกล้ฟ้ามืดแล้วนะฮะ
ใช่แล้วก็บวกกับข้างในที่เป็นภายในสีดำ
ใช่
ตามสไตล์แบบว่าตัวอาร์เอส
แล้วคันนี้น่าจะเป็นรถ demo ของโชว์รูมใช่ไหมฮะของทาง
ใช่ครับใช่
ISUZU มหานคร
ครับ
นะฮะก็เขาติดฟิล์มติดฟิล์มมาหมาดๆเลยเนี่ยยังมีทิชชู่อุดอยู่เลย
ใช่ยังยังมีทิชชู่ดันไว้อยู่เพราะ
เราพูดถึง ISUZU มหานครหน่อยดีไหมครับ
ดีครับผม
ครับผมฮะ
ครับก็ISUZUมหานครเนี่ยก็มีทั้งหมดหกโชว์รูม
ครับ โอ
อ่าดูแลคนไทยมายาวนานแล้วครับ
้ หกสาขาทั่วกรุงเทพเลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็วันเนี้ยผมไปเอามาเอาคันเนี้ยมาที่มาจากโชว์รูมศรีนครินทร์
ครับ ครับ
อ่าก็อยู่เยื้องๆซีคอนนะครับก็สำนักงานใหญ่เขาก็อยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
อ่า ครับ
อ่าเลยคลองตันไปนิดนึงอยู่ซ้ายมือนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะไปโซนทางอ้อมน้อยปิ่นเกล้าติวานนท์เนี่ยมหาชัย
ฮะ ฮะ ครับ
ก็อีกสามโชว์รูมสี่โชว์รูมอ่า
อ๋อ มีสามโชว์รูมเลย
ทั้งหมด หกโชว์รูมนะครับ
ครับผม
ก็ใครสะดวกที่ไหนก็เข้าไปทดลองขับเข้าไปอ่าดูข้อเสนอได้นะครับแล้วก็
นี่ ครับ
คือข้อเสนอที่เนี่ยผมว่าก็ดีเลยเพราะที่บ้านเนี่ยก็ซื้อจากที่นี่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ไปลองดูไปลองสัมผัสดูฮะผมว่าอยากให้ไปลองเครื่อง
ครับ ใช
Max Force สองจุดสอง
่
ตัวเนี้ย
ครับ
นะฮะทั้งลองทั้งตัวกระบะลองทั้งตัว MU-X เลยนะ แล้วคุณจะรู้ว่าเออเฮ้ยเครื่องตัวใหม่มันดีจริงๆนะฮะน่าใช้กว่าเดิมมากนะครับประหยัดกว่าตัว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
หนึ่งจุดเก้า กำลังดีกว่าตัว หนึ่งจุดเก้า
อืม
และที่สำคัญคือเกียร์ออโต้ตัวใหม่ แปด สปีด
ฉลาดจัดเลย
เนียนเนียนฉลาดฉลาดนะฮะ
อ่า
อย่างดี
จริงๆอันเนี้ย
ครับ
ไอ้พวกระบบความปลอดภัยเขาก็มีเยอะมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าป้องกันการชนอย่างเมื่อกี้ผมถอยหลังแล้วมีแบบมีรถตัดไวๆฟึบรถเบรกปึ๊กเราก็ตกใจเฮ้ยโดนอะไรเปล่าไม่ไม่ใช่
ฮะ ครับ <laughs>
ระบบมันเบรกให้ก่อนโดน
ใช่
ก็เผื่อว่าถ้ามีเด็กมีอะไรมาวิ่ง
อ๋อใช่รุ่นนี้มีมีกล้อง เอ ดี เอ เอส แล้ว
ใช่มี เอ ดัสแล้ว
เพราะฉะนั้นระบบต่างๆมาครบเลยนะครับจะเป็น lane keep นะฮะระบบเบรกอัตโนมัติระบบ
ใช่ครับ อ่า
Adaptive Cruise นะครับโอ้โหครบเครื่องเลยล่ะ
Adaptive Cruise Control อ่า ครบเครื่องแล้วก็จอตรงกลางก็เป็นแบบว่าเป็นจอดิจิตอลละอ่า
ฮะ เออโอ้โหพอเรามาเข้ามาใต้ทางด่วนหน้าดำปีเลย
ที่น่าใช้ <laughs>
แสงหมดครับเดี๋ยวออกไปนิดนึงออกไปนิดนึงยังพอเหลืออยู่ข้างนอกอ่านี่มาตรงนี้ยังเริ่มสว่างหน่อย <laughs> โอ้
ใช่ใช่ใช่ อ่า อ่ายังยังพอได้ยังพอได้เดี๋ยวสักครู่ครับรถมาครับ
ตายตายตาย
มาครับตามหลังมาได้เลยครับ
ครับผมเฮ้ยนี่มันแจ๊สคุณหรือเปล่า
อ่าไม่ไม่ใช่ฮะ
คุณสิน
ตอนนี้ผมเอาส่งน้องไปจัดการเรื่องพลาสติกกรุแฝงประตูอยู่ฮะ
อ๋อ เนี่ยโอ้โหดูจังหวะเปลี่ยนเกียร์ดิเห็นไหม
ว่ามัน smooth มากเลยนะ
เอ อมันแบบมันจะมีเสียง drop เครื่องนิดเดียวอ่ะดู
ใช่ใช่
ดูดดูดูดอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกคือไม่รู้สึกเลยนะ
นึกว่า ซี วี ที
ถ้าฟังเสียงคือ ซี วี ที มันจะไม่เปลี่ยนเลยไง
อ่า
ซี วี ที มันจะอืดอืดอืดไปเรื่อยๆเลย
อ่าอ่าอ่า
แต่อันนี้คือมันยังมีจังหวะเปลี่ยนเกียร์แล้วทำให้เรานับได้เลยนะว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเขาคืออะไร
ใช่ อ่า
อ่าเนี่ยเงี้ยสมมติความเร็วร้อยกิโลเมตรนิดๆเงี้ยตอนนี้ก็น่าจะเป็น
อ่าเนี้ยอันเนี้ย พลิก อ่า
overdrive ละเจ็ดแปดใช่ไหมฮะ
อ่า
overdrive ละผมเห็นหลายคนที่เขาไปลองลองหรือว่าคนที่เขาซื้อมาแล้วนะ
ครับ
เขาลองขับเกียร์สุดท้ายเนี่ยนะฮะเดินทาง
อ่า ครับ
ร้อยยี่สิบเนี่ยนะฮะเขาบอกรอบเครื่องพันแปดอย่างเงี้ย
โอ้โห
<laughs> เออทำมาเพื่อประหยัดโดยแท้เลยนะแล้ววิ่งทางไกลดีด้วยนะนะฮะ
เออ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าไอเกียร์สุดท้าย ร้อยยี่สิบ
ฮะ
รอบเครื่องพันแปดเนี่ย
ครับ
มันมันคืออะไร
อ่า
ผมเกริ่นให้ฟังครับ
ครับ
แต่ก่อนยุคที่ผมกับพี่หลามเนี่ยขับรถกันเป็นรถสันดาปปกติเนี่ย
ครับ <laughs>
รถห้าเกียร์เนี่ย
ฮะ
เกียร์ห้าร้อยยี่สิบรอบจะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย
<laughs>
อ่าเราเราเราถึงรู้สึกว้าวกับพันแปดว่าโอ้โหแต่ก่อนเราเกียร์ห้าร้อยยี่สิบไปความเร็วเดินทางรอบอยู่สามพันห้าร้อยวันนี้รอบมันลดมาเหลือพันแปด
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันคือ ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่เครื่องดีเซลรุ่นใหม่ๆเนี่ยเอาจริงๆไม่ใช่แค่
มัน
Isuzu อย่างเดียว
ครับ
รถ หลายๆยี่ห้อที่เป็นเครื่องดีเซลเป็นกระบะเป็นรถ พี พี วี หรือรถ เอ็ม พี วี อะไรเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวนี้พอเครื่องกำลังดีๆรอบเกียร์สุดท้ายอัตรา Final Drive ตัวสุดท้ายเนี่ยมันมัน
ครับ ครับ
overdrive เยอะเลยนะมันศูนย์จุดเจ็ดสอง
ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
โอ้โห
มันต่ำกว่าศูนย์อีกอ่ะมันเยอะมากอ่ะ
อืม
มันเลยทำให้มันประหยัดมากๆไงเหยียบแช่ยาวๆ
ใช่ใช่
เดินทางไกลวิ่งแบบยาวๆเป็นร้อยกิโลเนี่ยนะฮะประหยัดดีมาก
อ่า
นะฮะยิ่งไกลยิ่งประหยัด
ก็พูดถึงเดินทางไกล
ครับ
แล้วพอเป็นเครื่อง สองจุดสอง เนี่ย
ครับ
คุณจะได้ประโยชน์ของการเดินทางในเมืองด้วย
อ่า
เพราะว่าด้วยรอบเดินเบาด้วยขนาด ซี ซี ที่
ครับ
เขาย่อลงมาจาก สามพัน ถึง แปดร้อย ซี ซี เนี่ย
ห้า
ในเมืองก็ไม่กิน
ใช่
ก็จะประหยัดน้ำมันในการเดินทางได้
ครับ
แล้วก็จริงๆมันมีระบบที่รถติดแล้วตัดการทำงานของเครื่องยนต์ด้วยนะแต่แอร์ยังเย็นอยู่
ครับ
แต่ว่าพวกเราอะ
อ๋อ เราไม่ชอบ <laughs> Idle stop เราไม่ชอบ
เจอก็ปิด <laughs> เพราะว่า เหยียบเบรกปุ๊บเอะอะดับเอะอะดับอะไรอย่างเงี้ย
เราตกใจ
ใช่เราก็นึกว่าเฮ้ยรถเป็นไรแล้วเราก็ขึ้นมาทีไรเราก็ปิดทุกคัน
เออเรากลัวเครื่องดับเราไม่อยากให้เครื่องดับ
ใช่ใช่
นะฮะอู้ใช้ดีจริงๆครับ
ครับ
MaxForce สองจุดสอง
ครับ
นะฮะอยากให้ลองแล้วก็อยากให้แวะไปที่ Isuzu
ISUZU Mahanakorn ได้ทั้งหกสาขาเลยนะครับ
มหานครด้วย นะฮะชอบสาขาไหนไปสาขานั้นเลย
ใช่ใกล้สาขาไหนไปที่นั่นได้เลยครับ
อ่านะฮะ
อ่า
เดี๋ยวโอกาสหน้าจะหา MaxForce สองจุดสอง ตัวที่เป็นกระบะ
อ่าครับ
มาให้ลองด้วย นะฮะจะได้รู้ถึงความแตกต่าง วันนี้เราได้รู้บน
บน
แพลตฟอร์มของ MU-X ไปแล้ว
MU-X อ่าครับ
นะฮะ เดี๋ยวเอามาให้ครบทุกรุ่นนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าครับ
ได้ครับ ครับ
ฟ้ามืดแล้วครับ ลาไปก่อนครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขับรถดีดี feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมาย